มีบางวันที่แย่เพราะเศรษฐกิจมันบกพร่อง มีบางวันที่แย่เพราะโรคระบาดมันเต็มห้อง แต่ในวันที่แย่ๆยังมีเรื่องดีให้คอยจ้อง เพราะในวันเสาร์อาทิตย์เรายังได้ดูอาร์เซนอล มีบางวันที่แย่เพราะเศรษฐกิจมันบกพร่อง มีบางวันที่แย่เพราะโรคระบาดมันเต็มห้อง แต่ในวันที่แย่ๆยังมีเรื่องดีให้คอยจ้อง เพราะในวันเสาร์อาทิตย์เรายังได้ดูอาร์เซนอล แล้วนี่มันเป็นอะไรทำไมเราต้องทะเลาะกันนะกระแสแตกต่างกันไปสนุกหรือไงไม่เคยฟัง ไม่ว่าชนะหรือแพ้ก็ยังจะแซะกันทุกวัน และผมขอถามจริงๆเนี่ยเหรอที่รักทีมเดียวกันน่ะเพราะเวลาเขาซ้อมเวลาเขาเหนื่อยก็เพื่อทีม แต่พอเวลาเขาพลาดต้องการเวลากับได้ทีม และในวันที่เขาแพ้ไม่มีสักคนเคยได้ยินว่าเขานั้นแย่แค่ไหนอดทนแค่ไหวไม่เคยอินแลมเดลเบนไวท์เทียนี่และซากากาเบรียลลากาเซตเปเป้ชาก้านูโน่แชมเบอร์เอลเดนี่สมิธโลเอ็ดดี้แมเลนนายปาเตกาบิโกเลโนโคล่าโลคองกาและโพดิ้งมาลีโทมิเซตดึกยังคงวิ่งมาตินโอเดกายืนกลางคอยเป็นชาสุดท้ายกัปตันเด็กปืน โอบาเมยอง
โอ้โห เป็นไงครับทุกคน มันไหมครับผม ก็ถ้าใครไม่เคยฟังเพลงเมื่อกี้นั้นก็กลับไปฟังได้ใน channel แล้วนะครับผม <laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Arsenal U ยี่สิบเอ็ด Channel อย่างเป็นทางการนะครับผมอ่าก็นี่นะครับจะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ใหม่ของเพจผมในปีนี้นะครับผมคือต้องเท้าความก่อนว่านะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับผมจะมีรายการสดรายการไลฟ์นะครับผมสัปดาห์ละสามรายการนะครับคือทุกวันพุธรายการ ทเวนตี้วัน Live นะครับผมรายการนั้นเนี่ยก็จะเป็นในในเรื่องของการที่ผมเนี่ยจะหยิบนำเอาคอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับอาร์เซนอลเนี่ยที่น่าสนใจนะครับเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับผมแล้วก็จะมีรายการ Kick Off นะครับเป็นรายการที่เราจะมาพูดคุยกันก่อนเกมนะครับผมแล้วก็มีรายการ What a Game นะครับก็เป็นรายการที่เราจะมาพูดคุยกันหลังเกมว่าในเกมนั้นๆเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับผมและอันนี้นะครับเป็นรายการใหม่ของเราซึ่งผมไม่ทำเป็นไลฟ์อืมแต่ผมเอ่อเลือกที่จะอัดเป็นคลิปแทนนะครับและนี่ก็เป็นคลิปแรกของรายการนี้นะครับผมซึ่งคอนเซปต์ของรายการนี้นะครับผมผมวางไว้ก็จะเป็นในส่วนของการนำเสนอเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอาร์เซนอลโดยตรงนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า มันมันน่าสนใจนะครับผมซึ่งเราก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมโดยนะครับในวันนี้นี่เลยนี่สดๆเลยนะครับ ประเด็นในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับซึ่งก็นั่นก็คือประเด็นที่ชื่อว่าห้านักเตะฟอร์มดีอนาคตไกลของเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้นะครับผมก็ ก็ต้องเล่าก่อนว่านะครับคือ เดือนนี้มันคือเดือนมกราใช่ไหมครับ มันคือปีใหม่นะครับ และ ในวงการฟุตบอลเนี่ยเดือนมกรามันสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นสัญญาณที่เราบอกว่าตลาดเอ่อมกราเนี่ยได้เป็นการเปิดขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งตลาดมกราเนี่ย พูดถึงความสำคัญของตลาดเนี่ยผมมองว่าสำคัญไม่แพ้ตลาดซัมเมอร์เลยนะครับผมแต่คอนเซปต์หลักๆของตลาดเนี้ยหลายๆทีมนะครับจะ ไม่ค่อยได้เป็นการซื้อตัวนักเตะที่เป็นแบบระดับซูเปอร์สตาร์ที่จะเอามาเป็นใช้งานในระยะยาวอะ่ะแต่อาจจะเป็นในส่วนของการเหมือนกับว่าซ่อมแซมหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆของทีมในครึ่งฤดูกาลแรกที่เกิดขึ้นนะครับผมตลาดเนี้ยมันจึงเหมาะกับการที่จะเลือก เอ่อเลือกหานักเตะที่ค่อนข้างที่จะเอามาใช้งานเพื่อที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงกันชั่วคราวนะฮะผมซึ่ง มันก็ผมก็ก็เนี่ยจากโจทย์ตัวนี้เองผมก็เลยคิดว่าอืมพอโจทย์เป็นมันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะไปหานักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์หรือว่านักเตะ big name เนี่ยที่จะให้ย้ายในตลาดเนี้ยผมคิดว่าน่าจะยากมันน่าจะยากนะครับผมดังนั้น ก็เลยคิดว่าแล้วถ้าไม่ใช่ big name ล่ะจะเป็นใครบ้างที่น่าสนใจผมก็เลยเลือกที่จะมองไปที่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกรองของอังกฤษเรานี่เองนะครับผมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพของแชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า compare กับพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากันแน่นอนนะครับแต่ ถ้าหากพูดถึงคุณภาพของเขาเองเนี่ยลีกเขาเองเนี่ยเป็นลีกที่ถือว่ามีนักเตะเก่งๆเยอะมากนะครับผมแล้วเราก็เห็นหลายคนแล้วที่เป็นนักเตะมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพที่โชว์ฟอร์มได้ดีในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยแล้วก็มาโชว์ฟอร์มได้ดีต่อในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างซาอิดเบนลามาของเวสต์แฮมตอนนี้ใช่ไหมครับจาร์ลอดโบเว่นนะครับผมหรืออีวานโทนี่เนี่ยเราจะเห็นว่าชื่อเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกมาซึ่งเขาในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างมากในพรีเมียร์ลีกนะครับผมมันจึงแปลว่าเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ย นักเตะของเขาดีๆก็เยอะนะครับผมก็เลยลองไปดูซิว่า เอ่อจนถึงครึ่งฤดูกาลเนี่ยนะครับแชมเปี้ยนชิพมีใครบ้างที่น่าสนใจนะครับและผมก็ได้เลือกมาห้าคนนะครับโดย เอ่อห้าคนนี้ผมคัดเลือกมาจากคะแนนเฉลี่ยของเว็บไซต์ WhoScored เป็นหลักนะครับผมนั่นก็คือเอ่อ choice ที่หนึ่งนะครับและ choice ที่สองก็คือผมจะเลือกนักเตะที่อายุไม่เยอะมากจนเกินไปเพราะว่ามันก็มีนักเตะหลายคนนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเป็นอันดับชาร์ตต้นๆของ WhoScored แต่นักเตะคนนักเตะคนนั้นเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นในตอนนี้ก็คืออเล็กซานดรามิโตรวิชนะครับผมกองหน้าของฟูลแลมซึ่งคนนี้เราก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมากแล้วนะครับผมผมจึงไม่ได้หยิบยกตรงนั้นมานะครับแต่ว่าเรามาเลือกกันเลือกมาห้าคนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นคนที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมากนะฮะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะมีใครบ้างนะครับห้าคนนะ โอเค เฮ้ยโอ้โหเกือบลืมนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ลืมไม่ได้ นี่ อ่าก่อนอื่นก่อนได้นะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับผมเราก็ต้องมาขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากันก่อนนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ แอท ยูฟ่า สามสองเก้า นะครับ แอท ยูฟ่า สามสองเก้า นะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับชอบการแข่งขันชอบการเดิมพันหรือที่หรืออยากที่จะไปร่วมลุ้นกิจกรรมดีๆเนี่ยนะครับผมสามารถแอดไปได้เลยนะครับผมที่ แอท ยูฟ่า สามสองเก้า นะครับต้องมีตัวแอดกับตัว underscore ด้วยนะนะครับผมขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับโอเคมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากันก่อนเลยนะครับผมโอเคคนนี้นั่นเองนะครับผมตึ๊ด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 อ่ะผมคิดว่าหนุ่มน้อยคนนี้เด็กหนุ่มคนนี้เพื่อนๆน่าจะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแล้วใช่ไหมครับหรือถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเขาเป็นใครนะครับชื่อของเขาคือคริสวิลล็อกนะครับใช่ทุกคนฟังไม่ผิดคริสวิลล็อกนะครับคริสวิลล็อกเนี่ยนะครับเขาเป็นพี่ชายของโจวิลล็อกอดีตเด็กปั้นมหาเทพของเราที่ปัจจุบันเนี่ยไปอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วนะครับผมคริสวิลล็อกเนี่ยตอนที่เขาเป็นเด็กๆเนี่ยเขาก็เคยอยู่ใน academy ของอาร์เซนอลเช่นกันนะครับผมและคริสวิลล็อกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากตั้งแต่เด็กนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ของทีมอาร์เซนอลณตอนนั้นที่เขาอยู่ในวัยที่จะจะสอดแทรกขึ้นมาเนี่ยทีมณตอนนั้นเนี่ยมันมันสถานการณ์มันไม่มั่นคงมันจึงไม่เหมาะกับการที่เราจะดันดาวรุ่งขึ้นมานะครับผมซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกับที่คริสวิลล็อกเนี่ยเขาเหมาะที่จะต้องขึ้นมาแล้วแต่พอมันไม่ได้ขึ้นเนี่ยมันจึงทำให้เขาเลือกที่จะเอ่อไม่ต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับโดยทีมที่เขาย้ายไปก็คือทีมเบนฟิก้านะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าพอเขาย้ายไปเบนฟิก้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าพูดกันตามตรงก็คือไม่รอด <laughs> นะครับไม่รอดเพราะว่าเอ่อลีกของโปรตุเกสเนี่ยก็ถือว่ามีมาตรฐานที่สูงมากนะครับและเบนฟิก้าก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งของลีกโปรตุเกสนะครับดังนั้นคุณต้องเก่งมากจริงๆถึงจะสอดแทรกตำแหน่งตัวจริงของเบนฟิก้าได้นะครับและโจวิลล็อกเอ้ยไม่ใช่สิคริสวิลล็อกก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับกับเบนฟิก้านะครับจึงทำให้เขาตัดสินใจย้ายกลับมาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยปัจจุบันนี้นะครับผมเขาอยู่กับสโมสร Queen Park Ranger นะครับหรือว่า คิว พี อาร์ นั่นเองนะครับผมโดยปัจจุบันเนี่ยนะครับวิลล็อกยังอายุไม่เยอะเลยนะครับเขาอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นเองนะครับยี่สิบสามปีเท่านั้นเองนะครับและต้องบอกว่าพอวิลล็อกเนี่ยพอวิลล็อกเนี่ยนะครับผมเขาตัดสินใจกลับมาอังกฤษเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างมากนะครับผมเพราะมันทำให้เขาเนี่ยได้กลับมาเล่นฟุตบอลแบบมีคุณภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเขาตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเขาถือว่าเป็นเป็นคนสำคัญหรือเป็น เดอะ แบกเลยแหละเป็น เดอะ แบกของ Queen Park Ranger ไปแล้วนะครับผมในตำแหน่งกลางรุกนะครับผมปัจจุบันนี้นะครับเอ่อคริสวิลล็อกเนี่ยยิงไปแล้วห้าประตูกับสี่แอสซิสต์นะครับผมซึ่งถ้าหากดูตัวเลขมันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากดู Impact ที่เขาสร้างในเกมจริงๆเนี่ยถือว่าเขาเป็นนักเตะที่มี การสร้าง Impact อย่างมากของ คิว พี อาร์ นะครับผมซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับผมด้วยฟอร์มของเขาเนี่ยก็ช่วยให้ คิว พี อาร์ ตอนนี้นะครับผมอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ถือว่ายังเกาะกลุ่มอยู่ในการลุ้นเพย์ออฟอยู่นะนะครับผมสำหรับคริสวิลล็อกเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆคนไหนไม่เคยดูนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาเล่นยังไงนะครับสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับแต่เขาสามารถที่จะไปเล่นทางซ้ายทางขวาก็ได้เช่นกันหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยผมสังเกตว่าเขาก็เล่นหน้าเป้าได้ด้วยนะนะครับผมคือจุดเด่นของเขาก็คือมีเขามีทักษะการเลี้ยงบอลที่ดีมากๆมี vision การจ่ายบอลที่ดีมากๆนะครับผมแต่จุดอ่อนของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของการยืนตำแหน่งแล้วก็แล้วก็การตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายที่เด็ดที่ขาดนะครับผมซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเขา อาจจะไปยืนในตำแหน่งที่ล้ำหน้าหรือว่ายืนในตำแหน่งที่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับผมทำให้มีเสียการเสียโอกาสไปบ้างนะครับแต่ปัจจุบันกับวัย ยี่สิบสาม ปีกับ คิว พี อาร์ ตอนนี้นะครับผมเอ่อคริสวิลล็อกเนี่ยนะครับผมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆนะครับผมจึงผมได้เลือกมาเป็นคนที่ห้าใน list นี้นะครับผมโดยคะแนนเฉลี่ยของ WhoScored นะครับผมปัจจุบันตอนนี้นะครับคริสวิลล็อกได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนนนะครับผมอ่าเป็นคนที่ห้านะครับคิดถึงกันไหมเจ้าหนูคริสวิลล็อกนะครับอดีตเด็กเทพของเรา นะครับผม นะเขาเก่งนะผมว่าตอนนั้นนะเขาเก่งมาก แต่ด้วยอย่างที่บอกไปนะครับตอนนั้นทีมเรามันไม่เหมาะกับการปั้นดาวรุ่งขึ้นมาจริงๆนะครับช่วงปลายเวนเกอร์ นะครับผม โอเคมาเราไปกันที่คนต่อไปกันเลยนะครับ คนที่สี่นะครับผมก็คือเด็กหนุ่มคนนี้นะครับผมคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับผม ก็คือมอร์แกนกิฟไว้นะครับผมมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยนะครับผมเขาเป็นกองกลางดาวรุ่งของวูฟแฮมตันนะครับโดยเขามีชื่อเสียงมาสักพักแล้วนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเด็กนรกของวูฟคนหนึ่งนะครับและวูฟแฮมตันเนี่ยก็มักที่จะให้โอกาสเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่บ่อยๆนะครับแต่ หลายๆครั้งที่เขาได้โอกาสเนี่ยเขาก็อาจจะทำทำผลงานได้ไม่ดีที่สุดนะครับและในปีนี้นะครับผมด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีของเขานะครับผมเขาตัดสินใจที่จะ ออกมายืมตัวกับสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมก็คือสโมสรที่เพิ่งตกชั้นไปนี่แหละนะครับอยู่เชฟฟิลด์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆของเขานะครับผมโดยปัจจุบันตอนนี้นะครับกิฟไว้เนี่ยเป็นตัวหลักไปแล้วของเชฟฟิลด์นะครับผมโดยในฤดูกาลนี้นะครับผมเขาลงเล่นไปแล้วถึง สิบเก้า นัดนะครับยิงได้ หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์นะครับซึ่งในตำแหน่งกองกลาง ที่ไม่ได้เป็น playmaker ไม่ได้กองกลางตัวรุกเนี่ยมีค่าเฉลี่ยทำประตูขนาดนี้ถือว่าเยอะมากนะครับผมเยอะมากๆนะครับและสำหรับสไตล์การเล่นของเขานะถ้าใครไม่เคยดูนะครับผมมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยนะครับเขาเป็นกองกลางเบอร์แปดเลยนะครับเป็นกองกลางเบอร์แปดที่ดีที่ค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติที่ครบเครื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการออกบอลการจ่ายบอลหรือว่าการ พลังงานในการวิ่งไล่นะครับผมจุดเด่นของเขาจะจัดเลยก็คือการจ่ายบอลอย่างที่บอกไปนะครับหรือแล้วก็เรื่องของพละกำลังนะครับการเลี้ยงบอลก็พอได้นะครับและอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือการยิงไกลนะครับที่ปัจจุบันถือว่าเพิ่มเข้ามาและได้น่ากลัวมากๆนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเนี่ยมองเราเรามองจากจุดดีเขาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากๆคนหนึ่งเลยนะครับมอร์แกนกิฟไว้นะครับแต่ปัญหาชัดๆเลยนะครับผมที่มันชัดที่สุดของเขาเลยเนี่ยทั้งผมเองแล้วก็เว็บไซต์ WhoScored เองเห็นค่อนข้างที่จะตรงกันก็คือในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับผมด้วยความที่เขาค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจึงทำให้เขาได้พบเจอหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่เด็กเร็วนะครับมันจึงทำให้มีโอกาสที่เขาจะไขว้เขวค่อนข้างสูงมากนะครับและ เขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถามว่าเขายัง มันยังไม่สายจนเกินไปที่เขาจะกลับเนื้อกลับตัวนะครับซึ่งปัจจุบันผมมองว่าเขาก็กลับมาอยู่ในลู่ทางที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าหากว่าเขาสามารถแก้ไขเรื่องระเบียบวินัยของเขาไปได้เนี่ยนะครับผมผมมองว่าเขาจะสามารถที่จะพัฒนามาเป็นกองกลางระดับท็อปของอังกฤษได้คนหนึ่งเลยนะครับผมโดยปัจจุบันนะครับผมมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยนะครับผมเอ่อ WhoScored นะครับให้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง คะแนนนะครับผมอ่า คนแรกกับคนสองเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหมครับเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับแต่ต้องบอกว่าอีกสามคนที่เหลือเนี่ย ผมคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกันแน่นอนนะครับผมโอเคมาเรามาต่อกันที่คนที่สามเลยนะครับนี่ คนตัวสูงนะคนตัวคนที่อยู่สโต๊กนะครับผม โอเค คนนี้นะครับก็คือเขาชื่อว่าเฮนรี่ชูตานะครับผมเฮนรี่ชูตัน ชุตตันอ่าประมาณเนี้ยชุตตันเฮนรี่ชุตตันนะครับผมต้องบอกว่าคุณชุตตันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพิเศษมากกว่าคนอื่นนิดหนึ่งนะครับคือ spoil ก่อนเลยว่าทั้งสี่คนที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับผมจะเป็นนักเตะในตำแหน่งเกมรุกหรือไม่ก็กองกลางทั้งนั้นเลยนะครับซึ่ง ด้วยบทบาทด้วยตำแหน่งที่เลือกมาเนี่ยกองกลางหรือว่าตัวรุกเนี่ยมันไม่แปลกนะครับที่จะทำให้มีคะแนนเฉลี่ยออกมาเยอะนะครับเพราะว่ามันมักที่จะมีโอกาสสร้างสรรค์คะแนนได้เยอะไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือการจ่ายนะครับแต่ว่าคุณชุตตันเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนก็คือเขาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับผมเออเซนเตอร์ฮาล์ฟกองหลังนะครับกองหลังตัวกลางเลยและการที่จะเล่นกองหลังแล้วได้คะแนนเยอะเนี่ย โหแปลว่ามันต้องเก่งมากเลยนะมันต้องเหนียวมากในพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งชุตตันก็เป็นตามนั้นเลยนะครับผมปัจจุบันนะครับเฮนรี่ชุตตันเนี่ยนะครับผมเขาอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีนะครับผมเขาเป็นคนออสเตรเลียนะแล้วก็เล่นอยู่กับสโมสรสโต๊กซิตี้นะครับผม เฮนรี่ชุตตันนะครับผมเขาเป็นกองหลังร่างยักษ์ยักษ์บึกบันมากนะครับผมปัจจุเอ่อปัจจุบันเนี่ยเขายี่สิบสามปีอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่เขาสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับและไม่ได้สูงผอมแต่สูงหนาด้วยมีร่างกายที่กำยำกล้ามที่ใหญ่พอสมควรซึ่งมีความหนามากทั้งสูงและหนามากมันจึงเป็นองค์ประกอบของกองหลังในฝันเลยอ่ะนะครับผม เอ่อให้นึกภาพอารมณ์เหมือนเฮนรี่แม็กควายแม็กควายเลยนะครับผมแม็กควาย นะครับผม และถ้าหากว่าเรามาพูดถึงจุดเด่น หรือสไตล์การเล่นของแกเนี่ยนะครับผมแกเป็นกองหลังที่ค่อนข้างที่จะเป็นกึ่งๆสไตล์โบราณนิดนึงนะครับคือไม่ว่าจะเป็นการเข้าสกัด นะครับการเคลียร์บอลกระโดดโหม่งจังหวะอะไรพวกนี้แกทำได้ดีหมด ทำได้ดีมากๆนะครับผมคือปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเขาลงเล่นไปแล้วถึงยี่สิบเอ็ดเกมนะครับเขามีค่าเฉลี่ยในการสกัดบอลเนี่ย หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกมเลยนะครับและในทางกลับกันนะครับ สกัด หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกมเนี่ยแต่เขาเสียฟาวน้อยมากเสียฟาวเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด ครั้งต่อเกมนะครับซึ่งถือว่าโหดมากสกัดแล้วไม่ฟาวด้วยและได้บอลด้วยนะครับแต่ที่โหดมากอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเคลียร์บอลเชื่อไหมครับว่าเฮนรี่ชูตันมีคะแนนเอ่อมีค่าเฉลี่ยในการเคลียร์บอลเนี่ย ห้าจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมเลยนะครับเกือบหกครั้งต่อเกมเลยนะซึ่งแบบโอ้โหยัดแค่ ถือว่าเยอะมากสำหรับกองหลังนะครับผมซึ่งถือเรียกว่าไงถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับซึ่งนั่นแหละที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์บอลการกระโดดโหม่งเนี่ยเขาทำได้ดีหมดเลยนะครับผมซึ่งเป็นเป็นกองหลังที่อนาคตไกลนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเรามาดูถึงจุดอ่อนนะครับแน่นอนว่าคนเราทุกคนต้องมีจุดอ่อนนะครับและจุดอ่อนของแกเนี่ยชัดๆเลยนะครับชัดๆเลยก็คือในเรื่องของการออกบอล อ่าแกเล่นบอลกับเท้าไม่ดีนะครับผมซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ วงการฟุตบอลเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนถ่ายยุคอีกแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ กองหลังที่ได้รับความนิยมนะครับ มักที่จะเป็นกองหลังที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีนะครับคือเทรนของเทรนของฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยนะครับมันคือการเซตบอลจากแดนหลังนะครับดังนั้นนักเตะตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรือว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยนะครับ อีกคุณสมบัติหนึ่งที่โค้ชต้องการก็คือในเรื่องของการออกบอลนะครับซึ่งเฮนรี่ชูตันอาจจะทำตรงนั้นได้ไม่ดีนะครับเขามักที่จะมีการโลกในการจ่ายบอลบ้างแล้วก็อาจจะทำให้เสีย เรียกว่าไงเวลาคู่แข่งเข้ามา pressing เนี่ยมันจะทำให้แกแบบเฮ้ยมีอาการลุกลี้ลุกลนทำให้พลาดอยู่บ้างนะครับผมหรือว่าเออตรงนี้เองวะมันจึงทำให้คะแนนเฉลี่ยในการเคลียร์บอลถึงเยอะอะคือแบบพอมันจะเซตบอลปุ๊บมันโลกไงโลกปุ๊บโดนแย่งแย่งปุ๊บมันเลยสกัดเคลียร์ เออน้ำน้ำหกเลย <laughs> ก็ไม่แน่นะครับก็เป็นไปได้นะครับผมโอเค อ่าแต่แต่ก็ไม่แต่ก็ถือว่าเรียกว่าไงถือว่าด้วยอายุเป็นแค่ยี่สิบสามปีเนี่ยผมมองว่ายังพัฒนาไปได้อีกเยอะนะครับผม โอเค แล้วก็อ่ะต้องบอกว่าคะแนนของคะแนนค่าเฉลี่ยของ WhoScored นะครับปัจจุบันเนี่ยเขาให้ชุตตันอยู่ที่คะแนนถึง เจ็ดจุดสองสาม คะแนนเลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่า นักเตะตำแหน่งกองหลังได้คะแนนมากขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดามากจริงๆนะครับสำหรับเฮนรี่ชูสตันนะครับ โอเคคนที่สามนะ อ่ะเรามาต่อกันที่คนที่สองนะครับผมอ่า คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมทุกคนคนนี้ อืม คือต้องบอกก่อนว่า ด้วยคอนเทนต์เนี่ยนะครับผมพอพอพอผมคิดที่จะทำคอนเทนต์นี้ปุ๊บผมก็นึกถึงนักเตะคนนี้ขึ้นมาเลยเพราะผมค่อนข้างที่จะติดตามผมไม่ใช่ผมติดตามดิผมผมมาไปกดไลค์แฟนเพจ Blackburn Thailand อยู่นะครับและตัวนี้แล้วนักเตะคนนี้เขาเป็นตำแหน่งของเขาเป็นนักเตะของ Blackburn นะครับและเพจ Blackburn ก็พูดถึงเขาบ่อยมากๆทำให้ผมคุ้นตาคุ้นตาเขาบ่อย มากๆนะครับผมชื่อของเขาคือเบนเบลินตันดีอาร์สนะครับหรือว่าเบนดีอาร์สเนี่ยเรียกเรียกกันง่ายๆเบนดีอาร์สนะครับผมต้องบอกว่าเบนดีอาร์สเนี่ยนะครับผมคือ ต้องบอกว่าเขา คือเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เขาปัจจุบันเขาถือสัญชาติอังกฤษนะครับแต่ พอตอนที่เขาถือสัญชาติอังกฤษเนี่ยฟอร์มการเล่นเขาไม่ดีเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมเขาเปลี่ยนสัญชาติไปเป็นสัญชาติชิลีแล้วนะครับซึ่งพอเป็นชิลีปุ๊บไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าฟอร์มการเล่นแม่งพุ่งขึ้นแบบ คนละเรื่องเลยปู๊ดเลยนะครับผมโดยปัจจุบันนะครับเบนดีอาร์ตนะครับลงเล่นให้กับแบล็กเบิร์นไปแล้วยี่สิบหกเกมนะครับยิงไปยี่สิบประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับอืม ยี่สิบหกนัดยี่สิบประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับผมเยอะมากๆนะครับและและตอนนี้เขาก็เป็นรองดาวซัลโวของลีกด้วยนะครับผมเป็นรองเพียงแค่มิโตวิชของฟูแล่มนะครับผมซึ่ง เบนดีอาร์ถือว่าเป็น the แบก the แบกของทีมจริงๆนะครับผมและตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยนะครับผมเขา ตำแหน่งแรกเริ่มเลยเขาเล่นเป็นเป็นปีกซ้ายนะครับเป็นปีกซ้ายแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ขยับเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้นนะครับทางขวาก็เล่นได้รวมไปถึงเล่นหน้าเป้าก็เล่นได้เช่นกันนะครับซึ่ง มันทำให้เขาเรียกว่าไงพอเขาได้มีการปรับบทบาทที่ไม่จำเป็นจะต้องไปยืนแช่ปีกซ้ายเนี่ยมันทำให้เขาได้มีโอกาสทำประตูได้บ่อยมากขึ้นแล้วเขาก็ทำประตูได้เยอะมากจริงๆในปัจจุบันนะครับผมจุดเด่นอ่ะเรามาพูดถึงจุดเด่นกันดีกว่า นะครับผมจุดเด่นเนี่ย ที่มันชัดมากๆของคนนี้ก็คือในเรื่องของการหาจังหวะยิงประตูอ่าหาจังหวะยิงประตูหาจังหวะสอดไปทำประตูเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับแกมักที่จะอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดเวลาทีมเซตเกมบุกขึ้นมาเนี่ย คนที่จะมาจบสกอร์เนี่ยจะเป็นโผล่มาเป็นแกเสมอนะครับผมและด้วยความที่แกเล่นปีกมาก่อนนะครับอย่างที่บอกไปคือเล่นปีกซ้ายมาก่อนนะครับทำให้ทักษะในการเลี้ยงบอลเนี่ยแกค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วตามสไตล์ปีกทั่วไปนะครับผมซึ่งมันถือเป็นความสามารถที่ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลการจบสกอร์ได้ดีมากๆนะครับผมแต่ เรามามามองถึงจุดอ่อนกันนะครับผมเอ่อผมก็ไปดู WhoScored มา WhoScored ก็บอกว่าจุดอ่อนของแกเนี่ยของแกเนี่ยที่ชัดบ่อยๆที่ชัดมากๆเลยก็คือในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนะครับผมแกเล่นลูกกลางอากาศไม่ดีกระโดดโหม่งไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมและมักที่จะโดนจับล้ำหน้าบ่อยๆด้วยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยนะครับยี่สิบหกนัดยี่สิบประตูหนึ่งแอสซิสต์เนี่ยไม่แย่เลยนะครับผมโดยปัจจุบันนะครับ WhoScored ให้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสองหก คะแนนเลยนะครับผมอืม คนที่สองนะครับเบนดีอาร์สนะครับ ตึ๊ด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 อ่ะ แล้วก็มาถึงสุดท้ายนะครับคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่งคือต้องต้องเล่าอีกแล้วว่าพอทำคอนเทนต์เนี้ยใช่ไหมผมก็หาข้อมูลมาปุ๊บแล้วพอได้ทำข้อมูลของเบนดีอาร์เป็นคนแรกนะผมทำของเบนดีอาร์คนแรกผมเห็น ค่าเฉลี่ยในการยิงประตูที่บอกเมื่อกี้ผมคิดว่า เบนดีอาร์เนี่ยแหละคืออันดับหนึ่งของคอนเทนต์นี้แน่นอนด้วยคะแนนเฉลี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีใครเยอะกว่านี้แล้วอ่ะมันแบบทั้งยิงประตูทั้งแอสซิสต์ทั้งแบบมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยแกทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งคิดว่าไม่มีใคร ทำได้ดีกว่านี้แล้วจนกระทั่งมาหาข้อมูลจริงๆปุ๊บโอ้โห ต้องบอกว่าคิดผิด คิดผิดมหันต์เลยอยู่ดีๆมันก็มีอยู่นักเตะอยู่คนหนึ่งซึ่ง ผมพูดตามตรงผมไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยก็คือคนในรูปนี้นะครับชื่อของเขาคือจอห์นสวิฟต์นะครับผมจอห์นสวิฟต์ไอ้บักจอนเนี่ยเรียกกันบักจอนนะครับ บักจอนเอ่อต้องบอกกันว่าเมื่อกี้เบนดีอาร์คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสองหก ใช่ไหมครับถือว่าเยอะมากนะ เจ็ดจุดสองหก นะครับผมแต่บักจอนเนี่ย spoil ก่อนเลยคะแนนเฉลี่ยของแกอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ จะบ้าเหรอเกือบแปดอ่ะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วแบบทำไมมันเยอะขนาดนั้นมันมันเล่นยังไงวะมันเล่นตำแหน่งอะไรวะมันเป็นใครวะผมก็เลยเลือกมาเป็นคนที่หนึ่งเลยนะครับผมปัจจุบันนะครับบักจอนเนี่ยหรือว่าจอห์นสวิฟต์เนี่ยนะครับผมเขาอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับผมเขาลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับผมกับสโมสรเรดดิ้งนะและปีนี้เขายิงไปแล้ว เก้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์นะครับซึ่งดูประตูมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูถึงตำแหน่งของแกแล้วเนี่ยแกเล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์แปดตัวเชื่อมเกมนะครับผมจุดเด่นมากๆของแกก็คือการจ่ายบอลแกจ่ายบอลแม่นมากมีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลแม่นยำอยู่ที่ถึง แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และหลายครั้งที่เรดดิ้งขึ้นเกมขึ้นมาเนี่ยนะครับพอบอลเนี่ยจะมาผ่านแกเสมอแกจะเป็นคนเหมือนกับว่าคอยบัญชาเกมให้เรดดิ้งเสมอเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเรดดิ้งเสมอไม่ว่าจะเป็นการวางบอลสั้นเอ่อจ่ายบอลสั้นหรือว่าวางบอลยาวเนี่ยแกจะทำได้ดีเสมอซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีการเอ่อมีค่าเฉลี่ยการวางบอลยาวอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมนะครับผมเปิดบอลด้านข้างก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก ครั้งต่อเกมนะครับเลี้ยงบอลก็ได้ หนึ่งจุดเก้า ครั้งต่อเกมนะครับแล้วก็มีการจ่าย key pass เนี่ยซึ่งอันนี้ผมมองว่าสำคัญนะครับการจ่าย key pass ถึง สาม ครั้งต่อเกมนะครับผมคือเกมละสามครั้งเนี่ยการจ่าย key pass เนี่ยถ้ากองหน้าคมๆเนี่ยการันตีน้อยๆหนึ่งประตูแล้วนะ เออคือแบบโอ้โหขั้นต่ำขั้นต่ำคือสามครั้งต่อเกมคือแบบมันจะบ้าเหรอ แล้วคือนี่คือกองกลางด้วยนะไม่ใช่กองกลางตัวรุกเบอร์สิบด้วยนะเป็นกองกลางแบบกึ่งกึ่ง box to คล้ายๆ box to box เบอร์แปดด้วยซ้ำอ่ะแต่แบบทำได้ขนาดขนาดนี้คือแบบจะบ้าบ้าไปแล้วอ่ะและอีกอย่างจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือ เล่นลูก open play ได้ด้วยการเตะมุมเตะฟรีคิกแกทำได้หมดเลยซึ่งแบบโอ้โห ไม่มึงเก่งจังวะครบเครื่องจังวะนะครับผมก็เลยพยายามหาจุดอ่อนซิว่าจุดอ่อนคืออะไรนะครับก็เลยอ่าไปเจอมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของการการเข้าปะทะการเข้าสกัดแหละครับผมซึ่งรูปร่างเนี่ยอย่างที่เห็นกันรูปรูปร่างแกอาจจะไม่ได้เป็นคนรูปร่าง หนามากนะครับผมทำให้การเข้าปะทะเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่า มันไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่คือเล่นได้ขนาดนี้นะครับไม่ต้องปะทะก็ได้ถ้าเกิดปะทะได้ด้วยคือแบบมึงจะครบเครื่องไปแล้วจะเก่งเกินไปแล้วอะนะครับผมซึ่ง อย่างที่บอกไปผมพอได้มาทำข้อมูลอันนี้ปุ๊บได้มาเจอคนนี้ปุ๊บจอห์นสวิฟผมรู้สึกค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆนะครับผมและเขาก็ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกไปคืออายุ ยี่สิบหก ปีแล้วอาจจะอาจจะดูมากกว่ามากกว่าคนอื่นที่เลือกมาก็จริงนะครับแต่ ยี่สิบหก ในวงการฟุตบอลมันก็ถือว่า ยังไปได้อีกไกลนะครับไม่แน่ว่าปีหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเขาในพรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับผมและอ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าคะแนนคะแนนของ WhoScored เนี่ยค่าเฉลี่ยตอนนี้นะครับผมแกอยู่ที่ เจ็ดจุด เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ต่อเกมเลยนะครับผมเออ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ เลยนะครับผมซึ่งมากเป็นอันดับที่สามของลีกเลยนะครับผมอันดับหนึ่งของลีกเนี่ยนะครับผมก็คือมิโตวิชนะครับผมมิโตวิชของฟูแล่มนะ นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ก็เรียกว่าไงก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อคอนเทนต์ห้านักเตะฟอร์มดีอนาคตไกลของ The Championship ในฤดูกาลนี้นะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าตลาดมกราเนี่ยมันเป็นตลาดที่เหมาะกับการปรับปรุงแก้ไขทีมมากกว่าที่จะหานักเตะซูเปอร์สตาร์ที่จะเอามาใช้ในระยะยาวดังนั้น นักเตะในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งที่บรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกอาจจะสนใจก็ได้นะครับและนักเตะห้าคนนี้ไม่แน่ว่าในมกราเนี่ยอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ได้ย้ายทีมและขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้นะครับผมและเรียกว่าไงไม่อยากให้ทุกคนไปด้อยค่าแชมเปี้ยนชิพอะแชมเปี้ยนชิพไม่ใช่เป็นลีกที่แย่ขนาดนั้นนะครับอย่างที่บอกว่ามีนักเตะหลายคนที่ทำผลงานได้ดีในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากเช่นกันอย่างอย่างยกตัวอย่างก็คืออ่ะซาอิดเบนลามาของเอ่อเวสต์แฮมใช่ไหมครับจาร์โบเวนของเวสต์แฮมใช่ไหมครับหรือยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งคือใกล้ๆใกล้ๆเราเลยก็คือเบนไวท์เนี่ยแหละนะครับเบนไวท์ก็ทำผลงานได้ดีมากๆในแชมเปี้ยนชิพกับลีดใช่ไหมครับซึ่งพอแกขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมจนปัจจุบันก็ย้ายมากับเราแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าเบนไวท์ทำผลงานได้ดีมากขนาดไหนนะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับห้านักเตะนะครับและเพื่อนๆล่ะนะครับพอได้ฟังห้านักเตะคนนี้แล้วคิดว่าคนไหนที่จะมีโอกาสย้ายไหมหรืออาร์เซนอลเราเนี่ย น่าจะไปเอาคนไหนมาไหมอืมลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมหรือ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 ว่าเพื่อนๆรู้จักคนอื่นที่โดดเด่นมากกว่านี้ที่ผมไม่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมอ่า โอเค ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเออตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นตอนแรกนะครับผมของรายการนี้นะครับผมโดย ก็อย่างที่บอกว่าจะทำเป็นคลิปนะครับผมซึ่งถ้าหากว่ามันผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาต่อไปปรับปรุงต่อไปให้มันดีขึ้นในอนาคตนะครับผมโอเค ก็ถ้าเกิดใครมาดูนะครับผมก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะช่วยแชร์ไปด้วยนะครับจะได้มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผมฝากเพจ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมปีนี้จะเป็นปีที่พัฒนาการมากแน่นอนนะครับผม โอเค ก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็ขอ Happy New Year เพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไม่มีโรคภัยไข้เจ็บกันเลยนะครับการงานการเงินความรักทุกอย่างดีหมดนะครับผมขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับผมเราจะต้องอยู่กันไปจนกว่าจะเห็นอาร์เซนอลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกันนะทุกคนสัญญาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันได้ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย วู้